สวัสดีค่ะ น้องผ้าไหมใส่ชุดอะไรลูก ชุดฟลินสโตนนะลูก มนุษย์หินฟลินสโตน น่ารักมากเลย หนูเอาอะไรอ่ะลูกระวังนะคะ หยิบลูกกอล์ฟมาเหรอลูก ลูกกอล์ฟมาให้พ่อเหรอคะ อ่ะ ค่อยๆถือมานะลูกนะ ลูกกอล์ฟ โอ้ ฮึบ <laughs> พ่อจับได้แล้ว พ่อเก็บลูกกอล์ฟได้แล้วใช่ไหมลูกมาค่อยๆโยนมานะ ฮึบ ฮึบ พ่อเก็บได้แล้ว ค่อยๆหยิบทีละลูกนะลูกนะ เห็นไหม เอาลูกกอล์ฟมา ฮึบอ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 ึบเออ ได้แล้ว นี่ไงลูกลูกกอล์ฟ อันนี้ ผ้าไหมครับ อ้าวไปไหนอีกอะลูก หนูอยากจะเป็นนักกอล์ฟใช่ไหมลูก นี่ไง หนูก็มีพ่อก็มีใช่ไหมอ่ะโยนมาให้พ่อแล้ว ฮึบ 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 พ่อได้แล้ว พ่อหยิบได้แล้ว เอาอีกแล้วครับ น้องผ้าไหมหยิบลูกกอล์ฟมาอีกแล้ว โยนมาทางนี้ลูกมา โยนไหมพ่อ แหมพ่อจับได้แล้วนี่ไง <laughs> แหม